เป็นผู้ริเริ่มในการขวนขวายเอาทุนมาก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำเซจำพอนมาหาบ้านเพียกาแห่งนี้นะพี่น้อง เมื่อก่อนก็ลุยน้ำลุยในมาเนาะยามฝนนี่ลำบากหลายน้อยเนาะ
เฮ็ดเฮ็ด ຂົວไม้ไผ่บ้าน
เป็นเฮ็ดเป็นครัวไม้ไผ่เห็นบ่
แม่นขัวไม้ไผ่บ้านยามฝนมาก็ขี่เรือ
ยามฝนมาเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ครัวนี่ไปเบิดแม่นบ่
ไปไม้ไผ่บ้านจนดับ
ครัวนี่ไหลแล้วนะไหลน่องแล้วแหละยามฝนนะ
ตอนนี้ก็
โดย
สำเร็จแล้วก็เปิดนำใช้แล้วแต่ยังบ่ได้ฉลอง
โดย โดย
ยังเป็นหนี้อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน
กับสวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้บารัตกำลังเดินทางออกมาวิทย์เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นที่เฮียมฮอนแล้วเนาะกำลังมุ่งหน้าใส่อ่าเขตนอกของเมืองนั่นแหละ ก็คือบ้านเพียกาพี่น้องเอ้ยบ้านเพียกาแต่ว่ายังขึ้นกับเมืองจำพรเช่นเก่าเช่นเคยเนาะว่าจะไปหาอาจารย์เอเนาะอาจารย์ที่ว่าเพิ่นเป็นผู้ค้นคว้าระดมทุนก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำเซเซจำพรประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนน่ะบ้านของเพิ่นหั้นบ่มีขัวข้ามพี่น้องเอ้ยบ่มีขัวข้ามต้องได้ขี่เรือขี่แพยามฝนก็ลำบากหลายเนาะแล้วเพิ่นเป็นผู้ค้นคว้าเนาะระดมทุนมาเฮ็ดขัวนี่สำเร็จเรียบร้อยเนาะและอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญผ้าป่าอีกนี่เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่บ้านเพิ่นยังอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรแหละพี่น้องเอ้ยไปเดินทางนำกันเลยสบายดีแม่ ไปบ้านเพียกาไปทางนี้แมันบ่ยังอีกประมาณจักลักสิฮอดนี่แม่บ่ฮอดลักบ่โดยโดยขอบใจเด้อแม่เด้อเฮ็ดหยังเฮ็ดกินแลงบ่หั่นโดยกำลังนึ่งข้าวเนาะ <laughs> ขอบใจขอบใจ ແລະນີ້ກໍຄືຂົວຫຼືວ່າສະພານຂ້າມແມ່ນ້ຳເຊຈຳພອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະມຸ່ງໜ້າໄປຫາໝູ່ບ້ານເພຍກ່າ ແລ້ວກໍໝູ່ບ້ານລຳບອງ ໝູ່ບ້ານທວດ ບ້ານຫຍັງໜອງລຳຈັນໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ມາໃສ່ຂົວຫຼືວ່າສະພານແຫ່ງນີ້ ຈຸດນີ້ໃນເມື່ອກ່ອນແມ່ນບໍ່ທັນໄດ້ມີຂົວຫຼືວ່າສະພານເຫຼັກແຫ່ງນີ້ເນາະ ຈະເຮັດໂດຍຂົວໄມ້ໄຜ່ນ້ອຍໆຫັ້ນນະ ເຊິ່ງພໍໄດ້ໃຫ້ລົດຈັກບໍ່ລົດຫຍັງໄຕ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະ ພໍຮອດລະດູຝົນນີ້ພົບກັບຄວາມຫຍຸ້ງຍາກລຳບາກຫຼາຍ ເພາະວ່ານ້ຳຈະຖ້ວມແລະນ້ຳພັດໄຫຼໜີ ແລ້ວກໍອາໄສຂີ່ເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລ່າສຸດແມ່ນຈະມີຄົນຕາຍໃນຈຸດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຂົາເຈົ້ານັ້ນເຈັບເນາະ ເຈັບປ່ວຍນີ້ແຫຼະ ແລ້ວໄປໂຮງໝໍບໍ່ທັນ ມາຮອດຈຸດນີ້ເພື່ອຫາເຮືອຫາຫຍັງແລ້ວກໍພໍດີໃຈຂາດຕາຍຢູ່ນີ້ ອ້າຍເອ ຫຼືວ່າອາຈານເອເນາະ ປະຊາຊົນຊາວບ້ານເພຍກາແຫຼະ ຈຶ່ງໄດ້ເຫັນຄວາມສຳຄັນຂອງຂົວ ກໍເລີຍມີແນວຄິດລິເລີ່ມເນາະ ຊອກຫາວິທີທາງເພື່ອລະດົມທຶນ ຊອກຫາແຫຼ່ງທຶນມາເຮັດຂົວ ແລະກໍໄດ້ມີອົງການພຸດທະສາສະໜາ ພາກລັດຂັ້ນເທິງ ແລະປັນຍາຊົນມວນຊົນໄດ້ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍ ສະພານແຫ່ງນີ້ກໍໃຊ້ໄລຍະເວລາໃນການສ້າງໃນປະມານສີ່ປີ ສາມສີ່ປີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍສຳເລັດແລ້ວ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຍັງເປັນໜີ້ຂອງທະນາຄານທີ່ໄດ້ກູ້ຢືມມາໃຊ້ຈ່າຍໃນການກໍ່ສ້າງຂົວແຫ່ງນີ້ໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ເພາະສະນັ້ນຊ່ວງນີ້ເພິ່ນກະກຽມຈະເຮັດບຸນຜ້າປ່າເພື່ອລະດົມທຶນໃຊ້ໜີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີແມ່ເฒ่າ ແມ່ເฒ่າอยู่เฮือนอาจารย์เออยู่ทางไหน ไปทางเส้นนี้บ่ ทางตัวนี้ โอ้ไปทางตัวนี้เนาะ โดยโดยขอบใจเด้อ ได้ปลาลายเนาะ โดยปลาเซ่จำพรมื้อนี้ โอ้ ขอบใจขอบใจไปก่อน สบายดี โอ้ นี่นำหาตัวยากแท้ๆได้นี่ใดสบายดีสบายดี
ธรรมดาได้ธรรมดาได้
<laughs>
ว่าจังเลยน้อง
อ๋อรอคือเก่าเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง
สบายดีเด้อเด้อสบายดี โดยพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนะ อ๋อสิไปเฮ็ดบุญเนาะ
ไปทำบุญน้ำอ้ายบ่มื้ออื่น
โดย ฮะ
มื้ออื่นไปทำบุญน้ำอ้ายบ่
มื้ออื่นบ่ อยู่ไส
อยู่บ้านแม่เฒ่าบ้านไผ่
บ้านไผ่บ่
อืม
บ้านไผ่โอ้อยู่ฝากคนนี่เนาะ
บ่นะ
หึ
ใกล้ๆนี่นะ
จักลักไปเด้ไปบ้านไผ่
จากนี้ไปก็ประมาณเจ็ดแปดลัก
เจ็ดแปดลักเนาะ
มื้ออื่นเช้า
บ้านไผ่อันนั้นใกล้ดาเตยน้อยแล้วว่า
แม่นเฮ็ดสังฆทานนำแม่เฒ่า
อ๋อ บ้าน้ำซ่าวันนี้
น้ำซ่านะ
บ้าอากาศหนาวๆนี่พี่น้อง
อากาศหนาวๆกินน้ำซ่า
โอ้น้ำซ่าอุ่นๆเนาะ
อุ่นๆแหละมันเย็นแหละ
นะ ตามทางมาเลยเมื่อกี้นะกายเด้ บ่จื้อเนาะ หลายปีสี่ห้าปีแล้วบ่ได้มา
จนกลัวแล้ว
นี่แหละพี่น้องเพิ่นเนาะยังเท่คือเก่า สี่ห้าปีบ่ได้เห็นกัน
ห้าปีเลยเด้เนี่ย
ห้าปีแล้วเด้
ห้าปีปลายเลย
ตอนนั้นบลัดมากับเส้นทางนี่บ่ทันได้ได้เนาะบ่ทันได้
ยังบ่ทันมีเด้อหากะเฮ็ดนี่
เส้นทางนี่บ่ทันได้ทะลุอันนี้หากทะลุใหม่นี่ ขัวก็บ่ทันได้ได้ตอนนั้นขี่รถลุยน้ำเชมา
แม่น
มามันนี่สบายเลย กินน้ำซาอุ่นๆ
ซาอุ่นๆ
<laughs> กินน้ำซาพี่น้องเอ้ย
เอาไปเสิร์ฟน้ำซ่ามาพอเนี่ย อยู่ในเตา
ว้าต้องอุ่นคัก
บีบน้ำลงใส่
รสชาติดีขนาด
อืม
น้ำซาบ้านเพียกาเด้
บ่แม่น
<laughs> มาฮอดวังสามแยกเด้บ่อยากจื้อเด้แม่นบ่ทางนี้อ๋อดนบ่ได้มาตามไปเท่านะมันอยู่ในกกขามนะ เพิ่นเถียงเพิ่นอยู่ในกกขามนะ
บ่ทันได้ใส่ป้ายเดี๋ยวสิเฮ็ดป้ายไปใส่อยู่
อัน เออเฮ็ดป้ายแน่สบายทางเข้า
แม่น
เฮ็ดป้ายเฮ็ดลูกศรเข้ามาเลย
เดี๋ยวจัดงาน
ใส่ระยะ
จัดงานใส่หนี้แล้วเรียบร้อยซะก่อนจะเฮ็ดป้ายให้เบิ่ง
โดย เอา เอาแบบหรูๆหน่อยนึงเนาะ
แม่นนะ
<laughs> เอาธรรมดาธรรมดาก็ได้บ่ยอกเด้อ
ธรรมดานี่แหละบ้านนอกบ้านนาเฮาสิไปเฮ็ดหยังให้มันรู้มากมาย
เนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาห้าโมงปลายเนาะห้าโมงปลายตอนแรกอากาศหนาวหนาวที่บ้านเพียกา
ปีใหม่
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะจากนี้หาตัวเมืองกะ
เจ็ดหลัก
เจ็ดกิโลเมตรเนาะ
แม่น
มาเมื่อกี้นี่ได้เหยียบหัวไม้ก็คักแล้ว
อ๋อครับบ่
โอ้บ่ได้ลุยน้ำคือแต่เก่าแล้วมาแต่เก่ารถลุยน้ำทุกคนเลย
อ่า ลุยน้ำจนตาสวดพู้นแหล้วปีนโนนทราย
นี่แหละ ไปเจอบอนเขาเจ้าขายอันป่าเมื่อกี้นะ
อยู่ซื่อ
นี่ได้อยู่ในบ้านนะ
อืม
เขาได้ปลาอันโต่งหมูปลาอย่างป้า
ปะตองวะ
เขาได้หลายเขาติดเป็นกิโลขาย
ได้ อือ
อันมีพ่อค้ามาครับซื้อ
แม่น
นกเขาเจ้านะ
บ่ได้ถ่ายไว้ติ
ถ่ายแล้ว ถ่ายได้ซอสหนึ่งนะเมื่อกี้นะ
บ่แล้วไปตัดเอา
เขาเจ้านั้นดูด อันนั้นพี่น้อง เขาเจ้าดูดน้ำมันขึ้นมาใส่นาแซง แล้วมันแห้งมาเนี่ย
แม่น
น้ำเชจำพรดูดจนน้ำเชจำพรเลยนะ
อุดมสมบูรณ์เด้อุดมสมบูรณ์เด้
อ่า อัดเป็นว่างเป็นว่างเลย
ยังมีอีกหลายหม่อง ที่เจ้ายังบ่ทันรู้
แห้งแล้ว บอก
อยู่ในนี่ เป็นเฮือนเป็นเถียงเป็นลีปลาของเสด็จบุดู
รีป่าบ่โอ้ตายจะไปเบิ่งแท้สนะ
แม่น
ไกลบ่แต่นี้ไปประมาณ
แต่นี่ไปก็ประมาณอยู่ บ่ไกลดอกหน้าทงง่าย
หน้าทงลักหนึ่งสองลัก
แม่นบ่ฮอดมองมองลักนี่แหละ
โอ้อยากไปเบิ่งเนาะยังแบบสมบูรณ์อยู่เนาะ
บ่สมบูรณ์แล้วเขาเจ้าม้างไปเบิดแหละยังเหลือแต่เสามัน
เอายัง ห้อง ยังเสา
แม่น
โอ้รีป่าเจ้าบุญอูทุกคนเลย
ลีปลาเสด็จบุดู
ลี่ป่าเสด็จเจ้าบุญอุ้ม
แม่นน่าจะประซัก
นาจำปาสักเจ้าแคว้นลาวใต้ในสมัยก่อน
แม่นแม่นแม่นโอ้เถียงหน้าคนหลายได้แถวนี่
โอ้เออเมื่อนั้นก็ไปเบิ่งกันนานเพื่อนเพิ่นเด้
นี่แหละ
ไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นอยู่จำพร
อยู่ลักซีนี่ นะในบ้านแกงกอก
อยู่ แกกอกทุ่งบ่แก
แกงกอกดง
แกกอกดงเนาะ
บ้านดง
ป้าเป็นเฮือนหลังใหญ่เลยเนาะ หัวเฮานี่สิมีการเฮ็ดผ้าป่าได้จักหน่อยเนาะ
วันที่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดสิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึกวันหยังเสาร์บ่
และการ วันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์ เบิ่งตัวจริงพี่น้องบางเทื่ออาจจะได้ลงมาเนาะ อาจจะได้ลงมา
และบ่ได้ลงมาแล้วก็จะอยู่จนถ้าก็แล้วงานก่อนจังเมื่อ
<laughs> เมื่อก่อนแหล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อน มาเลาะดนเลยคิดฮอดแล้วคิดฮอดบ้านแล้วเด้
อ้าว ฮอดบ้านอีกแล้ว
นี่แหละ คนน่ะนับถือเป็นอ้ายเนาะอ้ายแอชื่อเพิ่น หรือว่าจารย์แอเพิ่น เป็นคนถือศีลถือธรรมนะศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่นะ
รอด
<laughs> เป็นผู้ริเริ่มในการค้นคว้าเอาทุนมาก่อสร้างขัว ข้ามแม่น้ำเซจำพร มาหาบ้านเปียกาแห่งนี้นะพี่น้องเมื่อก่อนก็ลุยน้ำลุยในมาเนาะยามฝนนี่ลำบากหลายน้อยเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดครัวไม่ไปบ้าน
เป็นเฮ็ดเป็นครัวไม้ไผ่เห็นบ่
แม่นครัวไม่ไปบ้านยามฝนมาก็ขี่เรือ
ยามฝนมาเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ครัวนี่ไปเบิดแม่นบ่
ไม่ไม่ไปบ้านจนดับ
ครัวนี่ไหลแล้วนะไหลน่องแล้วแหละยามฝนนะทุกคนเลย
เฮ็ดแบบเศรษฐีเฮ็ดบ่ต้องเก็บ
อืม
ไม่ไปบ้าน
<laughs> บาดนี้แหละ ทนบ่ไหวกับความลำบากนั่นก็เลยริเริ่มเนาะ
มันมีคนตาย
อืม มีคนตายเนาะ
มีคนตายเลยสิไปโรงหมอบ้านต่อไปนี่
โอ
สิ้ไปโรงหมอเป็นไส้ติ่ง
โดย โดย
เพื่อสิหาเฮือน้ำมา
โดย
พอดีไส้ติ่งเขาเจ้า
โดย
มันมาฮอดเซแล้วมันก็ สิ้นลม
โอ้
สิ้นลมแล้วก็เลยคิดน่าสังเวชนะ
โดย
ก็เลยคิดน่าสังเวชแหละเออชีวิตของคนเฮามันก็มีค่าแหละเป็นหยังมันคือมาเป็นจังซี่และเฮาเป็นหยังสิบ่มีการพัฒนา
โดย โดย
ตอนนั้นแม่นท่านสันติภาพเป็นเจ้าแขวง
โอ้ใหม่ๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นได้ลงมาเยี่ยมยามและก็พบปะพ่อแม่ประชาชน
โดย
ชาวบ้านเพกาเนาะตอนนั้นน้ำท่วม เพิ่นก็ได้ลงมาแบบมาบรรเทาทุกข์มามา
โดย
มาเยี่ยมยามกับแม่น มาให้การ สนับสนุนและก็เป็นจตุปัจจัยทั้งสี่นั่นแหละเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหารปีหน้าน้ำท่วมหลายใด
โดย โดย
ปีนะก็เลยเพิ่นได้ล้มลมกับเพิ่นหั้นนะ
โดย
ว่าขอจักอย่างได้บ่วะ ขอมาเพิ่นว่า
โดย
ก็เลยเกิดว่าผู้ขานี่อยากเฮ็ดครัวแล้ว
โดย
แต่บ่มีเงิน เหล็กก็บ่มี
โดย
เพิ่นก็บอกว่าถ้าสิเฮ็ดจริงๆจังๆถ้าเป็นคนจริงอีหลีน่ะ
โดย
ให้แล่นเอกสาร
โอ้
ก็เลย
จุดเริ่มต้นเนาะ
จุดเริ่มต้น
โดย
จังว่าครัวในครัวหันจังว่าใส่ชื่อว่าสันติภาพมวลชนตอนนี้ก็
โดย
สำเร็จแล้วก็เปิดนำใช้แล้วแต่ยังบ่ได้ฉลอง
โดย โดย
เพราะว่ายังเป็นหนี้
โดย
ยังเป็นหนี้อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้าน
กับ สองแสนห้าหมื่น
ยังเป็นหนี้
บาท
กับสองแสนห้าหมื่นบาทอีกเนาะ
แม่น
พิเศษ
พิเศษ ไล่รวมทั้งหมด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้าน
อืม
กว่ากีบเนาะแล้วก็สองแสนกว่าบาท
อืมไล่ แม่น
ยังเป็นหนี้เนาะ
ไล่รวมทั้งหมด
โดย
ที่ลงมือได้เฮ็ดในการก่อสร้างนะ
โดย
เป็นจำนวนเงินอยู่ที่เป็นของพูดมวลชนตกประมาณอยู่
โดย
สามตื้อปลายๆแม่น
โอ้รวมทั้งหมดเนาะ ประมาณสามตื้อกว่ากีบ
แม่นสามตื้อสามตื้อแปดสามตื้อเก้านี่แหละเกือบไล่สี่ซะไป
สาม โดย
ยังอีกน้อยหนึ่งบ่ฮอดสี่
โดย ไล่
เพราะฉะ
เกือบฮอดสี่พันล้านกีบ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
หัวแหงนี่
เป็นเงินเป็นเงินบาทเด็กก็ประมาณ
สิบปลายกว่าล้าน
สิบปลายกว่าล้านบาทเนาะ
แม่น สิบเอ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่น
โดยเงินสมัยนั้น
เงินสมัยนั้น
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เป็นหนี้เงินกีบ
โดย
กับเงินบาทอยู่ สองแสน
โดย
ห้า และเหตุผ้าป่างานนี้ อีกเทื่อนึงยังสิได้ฉลอง
โดย ป้าป้าในสิจัดบ่อนขัวบ่หรือว่าจังได
บ่อนครัวคือเก่า
เฮ็ดบ่อนขัวคือเก่าเนาะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น
อ๋อ เพื่อ ระดมทุนเพื่อหาทุนว่าง่ายเนาะหาทุนแล้วมาใช้หนี้
แม่น แม่น แม่น
ที่ว่า ใช้จ่ายไปหรือว่าไปกู้ยืมมาเพื่อมาเฮ็ดครัวนั้น
แม่นยังยังอยู่ลาวเวียดนี่ก็ประมาณอยู่ บ่ได้ว่าบ่ประมาณแหละเว้าตัวจริงโลด
โดย
ร้อยสี่ร้อยแปดสิบล้าน
สี่ร้อยแปดสิบล้านกว่ากีบเนาะ
แม่น ยังติดหนี้ลาวเวียดอยู่
โดย
และก็ยังติดหนี้บริษัทอีกห้าร้อยปลายๆ
โดย
เพราะว่าเป็นหยังจังฮอดห้าร้อยปลายบริษัทให้ยังเหลืออยู่สามร้อยปลายและบัดนี้ค่าแขนนางขาไก่ท่วงพื้นที่เฮาที่ที่มันมาบ่ครบ
โดย โดย
แล้วเฮาได้ซื้อ
โดย
เฮาได้ซื้อแล้วบัดนี้บริษัทได้ไปเอามา
โดย
บริษัทไอ้ไก่คำไปเอามาเอามาแล้วบัดนี้เราก็เอาหน้าไปหับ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 ให้ แล้วบัดนี้ตัวที่เราหับให้ไปหาเงินให้เราบ่ทันก็ยังเป็นหนี้เราก็บวกลบคูณหารเข้าไปก็เป็นห้าร้อยปลาย
โดย
นี่แหละคือความจริง แต่แต่ละปีแต่ละปีก็ได้เงินมาแต่ไสได้มาจากมวลชน ได้มาจากมวลชนพวกเฮาเนี่ยล่ะ
โดย
ผู้หาผู้สิบ และก็ได้มาจากงานบุญต่างๆและก็อยู่ในบทสรุปที่ส่งเข้าไปให้เมืองหันงานหนึ่งปีหนึ่งได้จัดแต่ครั้งเดียว
โดย โดย โอ้ โดย
มันบ่ได้หลายครั้งใด
โดย
ส่วนที่ได้หลายอหลีหันแม่นเงินได้มาจากบริจาค
โดย โอ
บริจาคขอ้งมวลชน
โดย
ตอนช่วงโควิดที่เฮ็ดหยังบ่ได้ก็มีแต่มวลชนขนมาให้
โดย
ผู้หาผู้สิบผู้ใดมีมีแน่กะหนักแน่
โดย
เว้าได้ก็คือว่าจังว่าเป็นหยังจังใส่ว่าสันติภาพมวลชนคือความสามัคคี
โดย โดย
ของมวลชนและก็ฮู้จักตอบบุญแทนคุณแผ่นดินถิ่นเกิดไก่งามย้อนขนคนงามย้อนแต่งถ้าประเทศชาติบ้านเมืองเฮาบ่พากันแต่งนะมันสิงามได้จังได
โดย คือบ้านเฮานี่มีวัดบ่อ้าย
มี
มีวัดเนาะ
มี
ได้หอยกับบักทั่วมาต้อนเพิ่นน้องเอ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋านี่ลงก่อน
ว่าจักแล้วไว้อัดแม่
อืมหอยก็จักตายเบิดแล้วบ่จักซื้ออยู่แคมทาง
มันปิ้งบ่ได้กูนี่
นี่
เอาอันนั้นไปลบยังนะนะ
อย่ามันเน่าเด้
หอยยังชุก
อืม
หอยจูบหอยคมนี่แหละนี่เด้
เลยนะ ชุกแล้ว
บ่แล้วหอยดิบนี่แหละเอาไว้แกงไว้อ้อม
เอาได้กี่บาทเนี่ยมันเน่าฉะ
เอาบางทีบ่ฮู้ว่าแม่ค้าเขาได้มาจากมือแล้วหั้นนะเอาไว้อ้อมไว้แกง
มามามากินนี่ข้าวนี่ขึ้น
ปลานี่เพิ่นได้พาเข้ามาต้อนรับพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เนาะ
เออ
แกงหน่อไม้ใส่ดูกหมูปะมันก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวกินข้าวกับพี่น้อง
เออ กินข้าวก่อน
ฮีตของประเพณีของชาวลาวต้อง
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนะเว้ย
อืม ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวมามาพี่น้องมามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่พาข้าวที่อบอุ่นเนาะอยู่ที่เฮือนอาแอเนาะนี่นับถือเพิ่นเป็นอาจารย์แล้วเด้บ่มีไผเฮ็ดได้นะ <laughs> ฮักอะบารัดก็ไปสิบบ้านชาวเมืองหลายแขวงก็บ่เคยเห็นว่าประชาชนผู้ใดที่มีแนวคิดแบบเพิ่นน่ะนะเออส่วนหลายก็มีแต่ทางภาครัฐขั้นเทิงพู้นแหละที่มีแนวคิดพัฒนาอยากสร้างอยากแปลงอยากเฮ็ดขัวเฮ็ดหยังนะแต่ว่ามาเห็นอยู่บ้านเพียกาแหละประชาชนคันสิว่าแล้วก็ตาดำๆเนาะเพิ่นเฮือนเพิ่นก็บ่ได้รวยแล้วพี่น้องแต่เพิ่นมีความสามารถนะมีแนวคิดจนสามารถได้ขัวได้สะพานข้ามมาสบายบัดนี้นะบัดนี้ใช้ก็ตอนนี้ส่งเส้นคนก็บ่ฮัก
ตาแดง รวยตายเลย ตายเกิดอีกสามชาติ
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้จบสิ้นไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อมื้ออื่นว่าจะไปบุญแจกเออบุญสังฆทานบ่
สังฆทานสังฆทานอยู่วัดนะครอบครัวครอบครัวน้อยๆ
อยู่ที่อยู่วัด เอ่อไปเฮ็ดบุญอยู่วัดบ้านไผ่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้ไหม
<laughs>
<laughs>
กินข้าว
ฮีโร่ตัวจริงเลยสุดยอด